แม่มาอัปเดตทองกวาวนะคะ ทองกวาวน้องกลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ แม่เปลี่ยนชุดให้น้องใหม่แล้วค่ะ น้องดูดีขึ้นค่ะ น้องไม่เครียดนะคะ น้องก็เริ่มกินอาหารได้ค่ะ กินขนมเลียได้ กินอาหารได้ น้องผอมไปเยอะเลยค่ะ ทองกวาวผอมไปเยอะเลยนะ เปลี่ยนชุดให้ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะลูกนะ จะได้ดูสดใสนะลูกนะ อยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวหายดีแล้วค่อยออกมาเล่นกับพี่ๆน้องๆนะลูกนะ นอนเยอะๆ พักเยอะๆลูก นอนเยอะๆ พักเยอะๆ แม่ก็จะมีเอาน้องออกมาบ้างนะคะ เป็นบางครั้ง ให้น้องออกมาเดินเล่นข้างนอก ไปไหนลูก ผอมเพรียวเลย ลูกสาวแม่ แข็งแรงไวๆนะลูกนะ ทองกวาวแข็งแรงไวๆยืดเส้นยืดสายหน่อย เดินยืดเส้นยืดสายหน่อย ทุจ้าติถูเอียกันลูก ขอให้หนูแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ช่วยดูแลคุ้มครองหนูหน่อยนะคะ ใช่ไหมลูก FC ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ หนูดีขึ้นแล้วค่ะ แต่หนูยังต้องกินยาต่อเนื่องอยู่ค่ะ ใช่ไหมคะลูก ขอบคุณ FC ที่รักและเมตตาหนูนะคะ ใช่ไหมลูก ไหน ไหนทองกวาวขอบคุณ FC ที่รักและเมตตาหนูนะคะ ไหน ไหนแม่เกาคางให้ เด็กน้อยนี่ เด็กๆบ้านนี้ชอบเกาคางทุกคนเลย แค่นี้ก่อนนะคะป่วนแม่ละ